เอาขึ้นบานนี้นะ หลังจากเบิร์น้ำตกก็ขึ้นข้างน้ำตกนะครับมันมีทางขึ้นมานะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้ายางสิเมื่อยถ้าแล่นน่ะบ่เมื่อยนะครับ โอ้
แล่นที
<laughs> โอ้ ป้าชื้นนะ
เดินไปยืนไปข้างล่าง ตรงนี้แล่นไปที่
โอ้ เบิ่งคนนะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ๋อ ไปขึ้นต่อแล่นแล่นแล่น แล่นแล่นแล่น แล่นแล่น
ลูกเก้าก็ปิ๊กปิ๊กลูกเก้าปิ๊กปิ๊กลูกเก้า
โอ้ ได้ปีนภูเขาอีกแล้ว ไป ไปไป ไป ไกลแล้ว ไกล ไกลแล้ว โอ้ โห เพิ่งครับ สูงเยอะนี่ โอ้ ขึ้นมาสักพักนะครับ เจอหู อย่างเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เป็นหูเป็นถ้ำเข้าไปนะ มันน่าจะเป็นรูอย่างสักอย่างนะเพราะมีหูน้อยๆทางผลข้างในอีก แล้วก็เหมือนว่ามีรอยควัดที่ดินออกมาข้างนอก น่าจะเป็นสัตว์ป่าในนี้ก็ได้นะ ไกลสุดแล้ว โอ้ ไกลสุดแล้ว นี่เจอ บ่ขึ้นเขาแล้ววันนี้บ่ขึ้นแล้ว ลงทางลัดก็ลงทางตามน้ำนะ
กระโดดลงเลยบ่เฮ้ย
โดดลงเลยแล้ว
โอ้
เดินทางต่อครับ หลังจาก พักฟื้นขานะ โอ้ยคือมีทางเข้าเนาะน่าจะเป็นทางเข้าของชาวบ้านนะครับ นี่ ต้นนี่หลายป่าชื้นต้นสีใหญ่แบบนี้นะครับ โอ้ ถึงทาง ลาบแล้วบ่ชันแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ไผมาตาดน้ำตกตาดกวางสีก็ต้องได้มานี่นะตาดกวางสีเนาะเพราะว่าหลายคนกับบ่ฮู้ว่าขึ้นมาได้นะครับ หลายคนก็มาเพราะว่ามัน ต้องได้ขึ้นสูงแน่นะ โอ้ บ่ฮักติ โอ้เดี๋ยวเพิ่นก็มาแปลงมาซ่อมเนาะเดี๋ยวเพิ่นเอาไม้ออกไว้แล้ว ระหว่างทางเขาก็จะเจอน้ำไหลไปนี่ตลอดทางนะ พี่ครัวเป็นสะพานข้ามไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมีเทิงภูเขาไปนี่เป็นตาร้อนเบิ่งเนาะเผื่อมีทอง น้ำธรรมชาติเดี๋ยวจับน้ำให้เบิ่งนะ ความรู้สึกมันจะเป็นแนวไหนนะน้ำอยู่นี่ตรงเทิงนี่ น้ำใสแบบ ใส จ๋าเลย อู้ เย็นแห้งขนาด เย็นแบบ เหมือนน้ำกัดมืออะ <laughs> เย็น ขึ้นเขาหลวงพระบางนะ <laughs> ว้าว เริ่มสวยงามแล้วข้างหน้านี้ โอ้ทั้งเธอมีซิปไลน์พร้อม เนี่ย ซิปไลน์ต้องมาข้างบนหรือเปล่า เป็นคนบ่ อันนี้จุดเริ่มต้นขึ้นซิปไลน์โหนลงไปหรือเปล่านะ ปึ๊บ นักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับอยู่ข้างบน กับสตาฟอยู่หน้าหลัง ปึ๊บโอ้อันนี้เพิ่งทำใหม่ๆเลย โอ้ สวยงามนะครับ อันนี้อยู่ข้างบนของ น้ำตกตาดกวางซีเลยที่มันไหลลงไปข้างล่างนะครับ
มันว่าตัวนี้มันตัวในเอสปี ไอ้ที่ปีนะ
โอ้น้ำข้างบนก็ยังใส น้ำข้างบนสีใสก็ข้างล่างนะเพราะข้างล่างมันหลายชั้นก็เลยขุ่นแน่ บอกถึงกับว่าใส กิ้งนะแต่ว่าเป็นสีฟ้างามคือเก่านะครับ นี่แหละครับ นี่จะต้นไม้แบบ สูงๆนะ ต้นน้อยต้นใหญ่สูงไปเลย เนี่ย ขึ้นมานี่ มีเครื่องดื่มขายพร้อมนะ มีเบียร์เหล้าน้ำดื่มหัวเสือกับเป๊ปซี่ อันนี้จะเป็นหม่องเพิ่นขายเครื่องนะครับเนี่ย ถือว่ามาถึงน้ำตกตาดกวางสีแล้วขึ้นมาฮอตนี้ <laughs> มีหม่องขายน้ำนำนะแต่คนขายอยู่ใส่บ่ฮู้ <laughs> เอาครับผมว่าเมื่อย
เอาแต่มันไม่มีคนขาย
ดีที่ว่ามีสะพานแล้วทุกมือนี้ก็ลงอีกฝั่งนึงเลย
มีเบียร์ด้วยนะ
เอาเหรอ นี่เหรอลงข้ามฝั่งได้เลย
ครับ
แต่ก่อนมันต้อง
เพราะ มันเล่นได้แม่นบ่น้ำอยู่นี่บางเทิง
ได้ เล่นได้ชื่อได้ชื่อข่าว
อ้าวนึกว่าเรียกพี่ชอบ
แต่บ่มีคนเล่นดอกเนาะตรงนี้
มันเล่น
<laughs> เย็นแฮง <laughs> ลงไปปั่นน้ำกัดพู้นแล้ว <laughs> ได้เครื่องดื่มมาละ <laughs> คุณน้องเล่นได้นะต้องหน้าฮ้อนนะขึ้นมาเล่นเทิงนี้คักเลย น้ำกับคักผมนะ สุดยอดเลยน้ำแบบนี้นะครับ เล่นได้แบบ สนุก อันนี้เป็นเหมือนคือนี่เป็นคือเรือคือแพเนาะ อันนั้นมีธงลาว ติดอยู่พุ่น ฟ้าเบิกเราลงน้ำแล้ว <laughs> คราวนี้คือสีหนาวคักเลย สามารถเล่นได้ แต่ว่าห้ามออกไปนอกไม้นะครับอันตราย
เราวะม่วนผู้เดียว
เอาไหมเฮา
แล้วเล่นน้ำหนาวบ่ไหว
บ่ไหวแล้วเนาะแบบนี้ <laughs> สวยงาม
คักคักคักเขาไง คัก ม่วนแล้ววะ
ครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาได้นี่ ตั้งแต่มาบ่เคยขึ้นมาจักเทื่ออันนี้ครั้งแรก
เอาละ เอาเหรอขึ้นห้อนมันบ่ ไหว
ขึ้นมอดบ่ไหวเมื่อย
เมื่อยเนาะ
รอบนี้ถึงแล้ว
เฮ้ยเราลืมเอาสติ๊กเกอร์มาติดว่ะ
อู้ พูดครับน้ำตก
ไปเปลี่ยนเรา
ไปโอ้โอ้โอ้ ไป
เน่าเน่า
ไปจุดใหม่ต่อ
เน่าหิน
โอ้ตัวนี้มีแต่น้ำนะทีนี้นะ
เหมือนป่าเมซอนเลยถ่ายมุมนี้
ลุยน้ำนิดหน่อย มีมองให้เหยียบอยู่นะ
ป่าเมซอนเลย
ยังบ่มี
ดูกันให้ช่ำๆเลยนะครับ
อู้อู้อู้
เพราะว่าการขึ้นมานี่มัน
อึ๊บปึ๊บ อ่ะ เออ
ยากเลยเหนื่อย
ส่วนน้อยที่ขึ้นมา
นะครับ ขึ้นมาแล้วก็คือต้องเอาให้แบบ หลายๆมุมหลายๆจุด
บ่ฮู้ว่าข้างหน้าเราสิได้ขึ้นมาอีกบ่นะ
เรียกว่าดูให้ช่ำๆว้าวว้าวว้า
มาเบิ่งข้างบนนะครับนี่
วมุมนี้อย่างสวย
ว้าว
โอ้โห สวยสวย สวยครับด้านนี้ก็
สวยงามนะครับ
สวยทำ
วิวภูเขาพร้อมนะทางภู
น้ำมันไหลลง ได้กันไป น้ำมันเยอะขนาดโน
น้ำไหลตลอดทั้งปีอะ
มา ทั้งปีเลยใช่ไหม
ทั้งปีเลย
โอ้โห
น้ำก็ใส พวกเราไปจุดใหม่ต่อนะครับ ต้นอันนี้ หลายเนาะ
แล้วเราไปดูตรงนั้นอ่ะ
ต้นยังนี่
สวยมาก
ต้นสูงต้นยาวนะครับคือขิงข่าเนี่ย
สวยมากมุมนั้นอ่ะสวยมาก
ป้าต้นอันนี้
อย่าบอก
โอ้
ไม่อันนี้ไม่ใช่ปลาพยูนเกยตื้นนะปลาจะอยู่อะไรเนี่ยเรียกว่าหมีสองตัวนะกำลังจะหยอกกัน
ธรรมชาติข้างในเลยนะข้างในมีต้นหมากกล้วยพร้อมผู้ ข้างใน
ต้นยางนี่ด้วย
ต้น กล้วย ข่าวะ
ไม่มีค่า
โอ้
ขายนี่คือถูกว่าต้นมะพร้าวเพื่อนคอย
มันจะเป็นน้ำไหลสายนะครับข้างบนเนี่ย โอ้โห มันจะมีไม้ล้มทางนั้นเนาะสามารถย่างข้ามทางไม้ก็ได้นะ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ฮะ ไปในนึงมีถ้ำพร้อม นะแม่นบ่ เคฟสปริงวอเตอร์ เพิ่นบอกไปนี่ แต่ผมถ้า อายก่อนนะฮะ
อันนี้มันหมดโลกกับมึงแน่นอน
เข้าถ้ำ3 กิโลนะบ่ไปนะ
โอ้ย
เมื่อยโพด
เมื่อยแล้วขึ้นมา
มีจุดชมวิว The View ไป อันนี้ ไปเบิ่งปลายก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เนี่ยขึ้นมาข้างบนมาเจอตรงที่เขา เล่นพวกซิปไลน์นะ สำรวจวิว ที่ The View
ขึ้นมานี่บ่
โอ้
ขึ้นมาบนซ้ายมันจะมีห้อง
ถ้าไปขึ้นไปชมวิวนะครับนี่ ชมวิวหลวงพระบางเมืองหลวงพระบางเขาก็ ขึ้นไปนี่เลย30,000แล้วบ่ขึ้นดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งอ่ะที่นี่
มันไม่ถึง
เนี่ย จุดชมวิวนั้นเนาะเขาก็ที่ได้มาอยู่แถวนี้ นี่ มาเบิ่งวิวมองนี้เลยนะ เนี่ยโหนสลิงโหนซิปไลน์
เข้าจุดชมวิว
อุ้ย <laughs> เนี่ย ขึ้น ยังขึ้นชมวิวจะซื้อ30,000เนาะ โอ้ผู้สาวขายปี้ขึ้นชมวิว น่ารัก เนี่ย มีกฎระเบียบพร้อม ห้ามเด็กน้อยและผู้สูงอายุ ต้องได้รับการเบิ่งแยงตลอดเวลานะ ห้ามเฮ็ดให้เกิดร่องรอย มันมีกฎข้อห้ามอยู่นะครับ เอา อันที่เราเห็นนี้นะครับ เพิ่นเฮ็ดได้ประมาณ2 ปีนะครับเนี่ย 3-4 ปีก่อนผมมายังบ่เห็นแสดงว่า เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดนะ <laughs> ไป ลงนะครับทีนี้ เอาลงมาข้างล่างแล้ว เจ็บขาเบิดแล้ว เดี๋ยวสิพา
แพ้มากระบก
มาย่างเบิ่ง <laughs> โอ้ อันนี้ทางออกนะครับนี่ข้างหน้านี่
รอคิวขึ้นรถ
มองรอคิวขึ้นรถบ่ ไปรอคิวขึ้นรถ เมื่อก่อนมันบ่มีลานนี่นะ ของขายเขาอยู่ตามทางฝั่งข้างนอก
อันนี้เขาพัฒนาแล้วไงนักท่องเที่ยวเยอะขึ้น
นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นก็เลย ต้องพัฒนา
แต่มันก็สวยอะเนาะมันก็
สวยงาม เบื้องต้นอันนี้ สวยสวย โอ้ จะ ต่อแถวเป็นคิวเป็นแถวลงไปนะ